สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่โทมัสชวนเพื่อนๆเข้าครัวกับแม่โทมัสนะทุกคน เนี่ยแม่โทมัสวันนี้ทำซุปไก่นะทุกคน แม่โทมัสจะหุงข้าว หุงข้าวแบบคนแขกนะทุกคน คล้ายๆกับคนตุรกีนะนะ แม่โทมัสจะหุงข้าวเนี่ยนะทุกคน เป็นข้าวเหลืองนะ แล้วก็อันดับแรกแม่โทมัสจะผัดเนยก่อนนะทุกคน แม่โทมัสจะทำคล้ายๆสไตล์เมืองไทยข้าวมันไก่นะทุกคน แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสทำสไตล์แขกนะทุกคน สไตล์คนตุรกีเนี่ย อันดับแรกแม่โทมัสก็เอาเนยนะทุกคน ลงหม้อเนี่ย แม่โทมัสใช้เนยแล้วก็ผัดลงหม้อนะทุกคน แล้วก็ผัดกับข้าวเนี่ย แม่โทมัสเอาเนยเนี่ยทุกคนลงนะทุกคน ผัดเนย แม่โทมัสจะผัดเนยใส่กับข้าวนะทุกคน ข้าวเนี่ยทุกคนนะ อันนี้มันเป็นเม็ดข้าวแบบแขกนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูอ่ะนะ เนี่ยมันเป็นข้าวของคนแขกนะกรีกแลนด์นะ แขกขาวเนี่ยทุกคน ประเทศกรีกแลนด์ ประเทศตุรกี ประเทศอะไรเขาก็จะกินกันนะทุกคนนะ เขาจะใช้ข้าวอย่างเงี้ย แม่โทมัสก็จะหุงนะเนี่ย เนี่ยแม่โทมัสไม่เยอะนะ แล้วแม่โทมัสก็จะกินกับซุปไก่ อันนี้กินสไตล์ตุรกีนะทุกคน คนตุรกีเขาทำนะ เพื่อนบ้านแม่โทมัสอพาร์ตเมนต์อ่ะ แม่โทมัสเขาเห็นเขาทำนะทุกคนนะ แม่โทมัสก็จะผัด แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะทุกคนนะ ผัดไปนะให้ข้าวเรามันหอมอ่ะ แล้วก็เติมผัดไปกับเนยนะทุกคน แล้วเขาก็จะเติมน้ำซุปไก่เนี่ยลงนะทุกคน มันจะคล้ายๆกับข้าวมันไก่บ้านเรานะทุกคน แล้วก็กินกับเนี่ยซุปไก่ คนตุรกีเดี๋ยวแม่โทมัสจะลองทำนะให้เพื่อนๆดู ของคนแขกนะทุกคน แขกแขกตุรกีนะเขาทำหรือว่าคนกรีกแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็กินกันอย่างเงี้ยทุกคนนะอือฮึผัดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะโทมัสก็ผัดนะ ผัดจนเนยเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อข้าวนะ ดูเม็ดข้าวเขาเพื่อนๆ สีเหลืองๆนะทุกคน ข้าวของแขกนะทุกคนที่เขากินกันนะเม็ดเหลืองๆ มันจะบานใหญ่นะทุกคนเนี่ย แม่โทมัสถึงเอาแค่นี้ทุกคนนะ แล้วแม่โทมัสก็จะเติมน้ำซุปเนี่ย เพราะเพื่อนตุรกีเขาบอกว่าต้องเติมน้ำซุปไก่ แม่โทมัสเห็นเขาทำนะทุกคน ยืนดูเขาทำอ่ะนะ เดี๋ยววันไหนแม่โทมัสไปบ้านไปไปบ้านเขานะทุกคน แม่โทมัสก็ แม่โทมัสได้ชิมนะครั้งหนึ่งแม่โทมัสก็ว่ามันเหมือนกับข้าวมันไก่บ้านเราเนาะเพื่อน นะแม่โทมัสใส่ น้ำซุปไก่ลงไปหน่อยเนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวข้าวมันก็จะบานเต่งขึ้นมาแล้วก็ก็จะกินกับเนี่ยซุปเนี่ย ซุปเนี่ยเพื่อนๆซุปไก่ เขาก็ใส่แค่ต้มต้มปีกไก่นะคนตุรกีนี้เขาจะไม่กินหมูนะทุกคนเขาจะกินแค่แค่ไก่แค่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนื้อก็เป็นเนื้อเนื้อแกะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะไม่กินหมูนะทุกคน แม่เขาแม่โทมัสก็เลยตามเขานะทุกคนนะเขาก็ใช้ปีกไก่หรือน่องไก่แต่แม่โทมัสไม่มีน่องไก่แม่โทมัสก็เอาแค่ปีกไก่นะทุกคนแล้วก็มาต้มใส่เกลือ ใส่หัวหอมเนี่ยทุกคนนะแล้วก็ซอสอ่าซอสอ่ามันคล้ายๆกับไม่ใช่ซอสนะทุกคนมันจะเป็นแบบว่า ก้อนคนอร์น่ะของของฝรั่งนะทุกคนของที่นี่นะ เนี่ยแล้วแม่โทมัสก็จะใส่น้ำซุปอย่างเงี้ยลงไปนะทุกคนเติมอีกถ้าแห้งแล้วก็เติมอีกแล้วมันจะเหมือนกับข้าวมันไก่นะเพื่อนๆนะ ดูนะทุกคนแต่แม่โทมัสก็มั่วๆไปนะทุกคน แต่แม่โทมัสอากาศหนาวๆแม่โทมัสก็จะกินแบบเขานะเพื่อนๆเขาพาเขาให้แม่โทมัสชิมนะแม่โทมัสก็ชิมเดี๋ยวแม่โทมัสก็ จะพักไว้นะข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่โทมัสให้เพื่อนๆดูนะปิดฝาแล้วก็มันก็จะสุกเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะมากินกับซุปเนี่ยทุกคนโอเคนะคะ ตอนนี้แม่โทมัสให้ดูนะทุกคน ข้าวที่แม่โทมัสน่ะ มันก็จะขึ้นนะเพื่อนๆตะกี้แม่โทมัสเอาน้ำเติมหน่อยนึงนะแล้วก็น้ำซุปเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเม็ดเบลเลอร์บาร่านะเพื่อนๆเม็ดเขาจะใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสให้ดูตอนสุกอีกนะทุกคนแต่แม่โทมัสจะตักใส่จานแล้วแม่โทมัสก็จะกินนะทุกคนให้เพื่อนๆดูเนี่ย ข้าวเขานะ มันจะบานอีกเพื่อนๆ ปิดฝาไว้อีกอ่ะ ตอนนี้แม่โทมัสหุงข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน แม่โทมัสก็จะกินเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคนนะข้าวข้าวเขาเม็ดใหญ่นะทุกคน มันจะแค่ออกคล้ายๆกับ เส้นสปาเกตตี้อย่างนี้นะทุกคนนะแต่มันเป็นข้าวนะทุกคนข้าวเหลืองๆนะ นะ แม่โทมัสเอาตัวอย่างมากับเพื่อนตุรกีนะทุกคนเขาหุงแล้วให้แม่โทมัสชิม แล้วแม่โทมัสก็จะตักใส่จานนะทุกคนแล้วแม่โทมัสก็จะกินนะ จะให้โทมัสกินด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวยังไง มากินกับแม่โทมัสนะทุกคนนะ ก็จะตักซุปนะทุกคนน้ำซุป เนี่ยแล้วก็ไปกิน ปีกไก่เพื่อนๆนะ ถ้าใครมีน่องไก่ก็ใส่ไปนะทุกคน กระดูกหมูก็ได้นะแต่แม่โทมัสเอาไก่นะทุกคนแม่โทมัสมีไก่แม่โทมัสก็เป็นน้ำซุปไก่ เดี๋ยวไปกินกับแม่โทมัสนะทุกคน โรยด้วยหัวหอมนะทุกคนแม่โทมัสไม่มีผักชีแม่โทมัสก็ไม่ได้ใส่นะเพื่อนๆแม่โทมัสก็กิน ตามที่แม่โทมัสมีนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวยังไงไปกินกับแม่โทมัสนะทุกคน มาทุกคนมากินข้าวกับแม่โทมัสนะ ข้าวที่แม่โทมัสหุงอะทุกคนนะ ข้าว กรีก ข้าวกรีกนะทุกคนของคนกรีกแลนด์ เนี่ยอันนี้ซุปไก่แม่โทมัส จะเหมือนคล้ายๆกับข้าวมันไก่ก็ไม่ใช่นะทุกคน แม่โทมัสเห็นเพื่อนตุรกีเขาหุง แม่โทมัสเลยลองจะให้โทมัสลองนะเพื่อนๆเนี่ยอร่อยนะเพื่อนๆแม่โทมัสลืมบอกไปนะเพื่อนตุรกีเขาตอนเขาเนี่ยเขาเขา จะเอาเนยนะทุกคนไปคนแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะทุกคนกับข้าวนะมันจะออกเค็มๆมันๆอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปไก่นะ มันก็ตามสไตล์เหมือนกับข้าวมันไก่นะทุกคน อืม อร่อยนะทุกคนน้ำซุปอร่อยมากหวาน หวานหัวหอมนะทุกคนเนี่ย หวานหัวหอมมาทุกคนเพื่อนๆนะ นะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ใส่ข้าวลงไปนะทุกคนเนี่ย นะ ก็จะ อืม อืม อร่อยอ่ะทุกคน ทุกทีแม่โทมัสก็แค่ ต้มจืดปีกไก่เนาะทุกคนใส่หัวไชเท้า แล้วกินกับข้าวสวยบ้านเราเนะ่ะข้าวนี้แม่โทมัสหุง หุงครั้งแรกนะทุกคน ข้าวเขาเนี่ย มันนิ่มมากนะทุกคนนะ นะ เม็ดมันใหญ่นะทุกคนจะบานออกแม่โทมัสใส่อยู่ประมาณ สองกำมืออะไรประมาณนี้หรือสามกำมือเนี่ยเนี่ยทุกคนขึ้นครึ่งหม้อเลยนะทุกคนนะข้าวไอ้เนี่ย อืมลองนะทุกคน ถ้าใครอยู่ทาง ทางเยอรมันอ่ะ แม่โทมัสคิดว่าทั่วยุโรปคงจะมีขาย แต่เมืองไทยแม่โทมัสไม่แน่ใจนะเพื่อนๆต้องเข้าไปดูในบิ๊กซีนะทุกคน จะเป็นสีเหลืองๆอ่ะเป็นเม็ดข้าวสีเหลืองๆอ่ะ พอหุงแล้วมันจะเหมือนกับ เส้นสปาเกตตี้อย่างนั้นนะทุกคนนะ แต่เส้นสปาเกตตี้นี้จะเป็น ยาวๆแต่นี้จะสั้นๆนะทุกคน อร่อย อือเนาะ อร่อยมากเลย อันนี้มีแดดนะทุกคนอากาศข้างนอกเดี๋ยวแม่โทมัสจะออกไปเดินเล่น เก็บภาพด้านนอกให้เพื่อนๆดู หิมะนะทุกคน ไปเดินเล่นก็หิมะนะเพื่อนๆ หนาวอ่ะ คอยดูนะโทมัสชอบแน่เลย มันจะข้าวมันจะมันๆนะทุกคนเพราะแม่โทมัสใส่เนย ตอนนั้นแม่โทมัสลืมใส่เกลือแล้วทีนี้แม่โทมัสเอาเกลือลง หน่อยนึง ข้าวเขาก็อร่อยนะทุกคนนะแม่โทมัสว่า มันจะเหมือนบ้านเราน่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่นี่สีเหลือง ข้าวของ ของคนอ่ากรีซแลนด์เขาจะกินกันอย่างเงี้ยแม่โทมัสเคยไปเที่ยวนะกับพ่อโทมัสในโรงแรมอ่ะ แต่เขาทำใส่ซอสมะเขือเทศแล้วเขาก็จะใส่ในพริกอ่ะ เอาไปอบแม่โทมัสก็ว่ามันมันอะไรข้างในอ๋อข้าวข้าวนี่เอง ทีนี้แม่โทมัสมีเพื่อนตุรกีเขากินอย่างเงี้ยเขาหุงให้ครอบครัวเขากิน อืม เขาลองให้แม่โทมัสกินหน่อยหนึ่ง แม่โทมัสก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองทำ ก็วันนี้ลองมาทำเมนูเนี้ย ซุปไก่ ซุปไก่ก็แล้วกันเนาะข้าวมันไก่ก็ไม่ใช่นะทุกคนเมนูเนี้ย <laughs> แม่โทมัสก็ ซุปไก่ข้าว อร่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โทมัสกินต่อนะทุกคนเดี๋ยวคลิปยาวไป แม่โทมัสทำไม่อยากทำคลิปยาวนะทุกคน เพื่อนๆก็ <laughs> ช่องแม่โทมัสก็จะเป็นสแปมนะทุกคนบางที คอมเมนต์คอมเมนต์เยอะกว่าคนดูเนี่ย คอมเมนต์เยอะกว่าอันรู้ ยอดวิวน้อยกว่าคอมเมนต์อย่างเงี้ย นะ ฝากเพื่อนๆนะทุกคนดูคลิปให้เพื่อนก็ดูสามสามนาทีขึ้นนะทุกคนค่อยเม้นค่อยอะไรอ่ะ ไม่งั้นช่องเพื่อนก็จะเป็นสแปมนะทุกคน นะคลิปวิดีโอนี้แม่โทมัสขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัส ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสให้ ให้แม่โทมัสด้วยนะคะช่องเล็กๆของแม่โทมัสนะคะ ช่อง Phannee แม่โทมัส family อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้แม่โทมัส กินซุปไก่ กับข้าว ข้าว ข้าวกิชแลนด์นะข้าวเหลืองนะทุกคน จะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ไม่ใช่ นะแต่ก็อร่อยนะเพื่อนๆแม่โทมัสอ่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ